สวัสดีพี่น้องปองปายมาจ้ะมากินมาม่านำกันเพื่อนๆ Hello my friend มาเด้อมา eat together เด้อ my friend ตอนเฮ็ดช่องแรกๆก็ต่อยมากกว่าแต่คำนี้ Hello my friend come eat together วัดลาดแล้ว เป็นไอ้มาม่าของต่อยว่าของจีนเด้อของจีนหรือของเกาหลีบุแต่มันเป็นรสชาติคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเฮาเพื่อนๆแซ่บแซ่บต่อต่อยมาปรุงใส่บักถั่วดินเนาะถั่วดินใส่ออกปรุงเปรี้ยวหวานเพื่อนมาจ้ะ บ่ใส่แว่นตา ใส่หลายมันปวดแถวหูเพื่อนๆ ลุกไปเอาไม้มาเสียบเพื่อนๆลืมเสียบไม้จ้ะ แซ่บออก สมๆหวานๆ แซ่บอีหลีเพื่อนๆ เลยยาวออกไปซื้อมาอีกจัก20แพ็ค เอาต่อยมาปรุงคืออันปรุงก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาน่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำส้มใส่พริกป่น บักถั่วดินเอาต่อยมากินก๋วยเตี๋ยวกินมาม่าใส่บักถั่วดินเพื่อน ขอมาใกล้ๆนะ <laughs> เส้นเหนียวนุ่ม เส้นบ่อืดแล้ว ไปได้ผักชีมาจากฮ้านไทยนะจ๊ะร้านไทยฮ้านแขกเนาะ ฮ้านคนอินเดียจ้ะ ผักฮ้านนี่ถือหยิบชั่งกิโลเอานะเลือกเอาก็สามารถที่สิเลือกเอาแบบ เท่าที่เราต้องการได้นะเพื่อนๆ ตะไคร้ก็ถือ ตะไคร้ปกติ สามต้นเท่านี้ก้อยเนี่ย2ยูโร99ด้วยเพื่อนๆ100 บาท100กว่าบาทเนี่ย อยู่ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยแต่ห้างนี่ตกกิโลละ7ยูโร50เพื่อนพริกขี้หนูสดก็7ยูโร50ปีแล้ว6ยูโรไม่ขึ้นเนาะขึ้นแล้วค่ะ อันนั้นถือว่าถูกอยู่ผักราคาไม่เกิน10ยูโรห้างนี่ ปกติเอาต่อยสิให้ลูกพาไปพุ่นหวังเงิน เลยสตุตการ์ดไปอีก8-90 กิโลเมตรนะครับเฉพาะขาไปเด้ไปกลับก็เกือบ200กิโลเพื่อนๆอันนี้เอาต่อยไปอยู่ไฮบอน มันห่างจากบ้านเอาต่อยแค่16กิโลไฮบอน ผักก็ถือแต่ถ้าเป็นผักที่ใส่แพ็คเขาก็จะคิดขายราคาตามแพ็คเนาะแต่ถ้าเป็นผักแบบ เผ็ดที่อัน อยู่ในลังนะเลือกเอาได้เลยแต่ก็จะเขียนราคาไปตารางอยู่ ต่อบ่ค่อยได้ลงคลิป YouTube เนาะ ยอดรายได้ก็บ่ค่อยเยอะคือเก่าเพื่อนๆนานๆลงที ผู้ใดอยากมีรายได้ลงซุมื้อโลดแฮงมื้อละ3คลิปแฮงดี ลงไปแรกๆอาจสิมียอดวิวแค่10กว่าหรือ100กว่า เดี๋ยวนานๆไปมันก็สิขึ้นเองเหมือนเพื่อน บ่งย่านจัง แซ่บ เวียดนามครับ น้ำมันนัวๆ มื้อนี้แดดข้างนอกดีอยู่เพื่อน เมื่อวานอากาศก็เย็นมื้อนี้อากาศก็เย็น อาทิตย์นี้หนาวนิดหน่อยเพื่อน อากาศเปลี่ยนแปลงดุ มื้อนี้เอาต่อยไปอัน อย่างล่ะ บานผักชีปลูกในกระถางเอาเพื่อนๆ ต่อยได้มากเปีย ถือว่ากินมันตน มันก็บ่สบายปากเนาะเพื่อนๆ <laughs> ย่านเขาฉีดหยังมาบุ มันเอาต่อยก็ล้างแล้วล้างอีกเพื่อนๆล้างสี่หาน้ำ ใส่ทั้งอันนี้หยังล่ะ ผงฟูเนาะแล้วก็ใส่ทั้งบักนาวเอ้ยมันบักนาวน้ำส้ม ผสมกับน้ำแช่ล้าง ซดแนวนี่คือฮอดพี่เอ็ม พี่เอ็มที่เราเฮ็ด YouTube เห็นกินหยังโอ้ยอาต้อยคือบ่ซดน้ำ ให้เอื้อยให้พี่เบิ่งแหน่ว่าซั่นเพิ่นมักเห็นอาต้อยซดน้ำแหม เผ็ดแต่อร่อยเด้อเพื่อนๆรสชาติดอกปากใส่มือ ตักออกไปนอกกระชาติมาไปเตรียมกระถางเตรียมดินหิวดินจากข้างล่างขึ้นมาก็ค่อยหิวมาเทื่อละกระแป้งน้อยๆเพื่อนๆเพราะตอนยกของหนักบ่ได้เนาะ เพื่อนๆแซ่บ ใบมันเริ่มเหลืองหน่อยๆแล้วเพื่อนๆ มันจะออกไปอัน เบิ่งกระเทียมปลายังบ่ได้ออกเลยอากาศมันร้อนแล้วอากาศมันดีเนาะ เห็นคุณลุงเรากินข้าวแล้วแล้วนอนพักตอนบ่ายต่อยแล้วบ่อยากรบกวนเรา แต่ยิ่งปลุกเราก็ลุกเลยแหละเพื่อนๆสงสารเราแล้วเฮ็ดงานเหนื่อยทุกมื้อเนาะ แดด เริ่มกัด แต่ไปเมืองไทยปีที่แล้ว โดนแดดบ่ได้เลยแก้มฝ้ามันขึ้น แซ่บอีหลี ลูกชายอาต้อยติดใจได้มาม่าเนี่ย ปกติมาม่าแบบนี้อาต้อยสิบ่กินปานใดติดใจ เริ่มเพื่อนอย่าพูดเดี๋ยวอาต้อยไปซื้ออาต้อยถ่ายคลิปแชร์ให้เบิ่งเด้อ โอ้เพื่อนๆลืมกินนมรองท้องก่อนเพราะต่อยแต่กินเผ็ด บ่กินนมรองท้องมันจะมีอาการปวดท้องนิดๆเพื่อนๆ จะเป็นอย่างช่วงหลังนี่เป็นนะ ต้องระวัง กล่องแป๊บหนึ่ง <laughs> ตั้งขี้มูกปิดตั้งขี้มูก แกะออกแล้วมันไงมันติดก็ไอ้กล้องนั่น เพื่อน แซ่บยกตัว เบิดเลยจ้ะ ตามตูดด้วย องุ่นแก้เผ็ด เย็นแคล แต่ขอขอบคุณเพื่อนๆลูกๆกันหลานนะทุกคู่ทุกคนที่มารับชมคลิปจนจบเพื่อนๆจ๋า เอาไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้อาต่อยกับอาจสิกินมุ่มม่ามเสียงดังแน่อาต่อยก็ขอโทษนะมันจะมันแซ่บเพื่อนๆมันแซ่บมันแคบ กินในแบบฉบับที่เฮากินนี่แหละจ้ะแต่ก็บ่ได้สวกลวกปานใดเด้อเพื่อนๆจ๋าเอาไปพ้อกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮาจะมีความสุขทุกครั้งที่เฮ็ดคลิปนี้อาต่อยลาไปก่อนเด้อจ้ะ